เมื่อเรากับเพื่อนเป็นคนเส้นตื้นแล้ว ต้องมาเล่นเกมด้วยกัน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
มามามา
ไปเป็นคน
อยู่ไหนอะอ๋อ
อยู่นี่ โอ้โห ไปดีๆ
มา
เดินได้ไม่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 ซ้ายซ้ายอย่าอย่าอย่าไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ฝั่งนี้
ฝั่งไหนอะ
ฝั่งนู้น
อ๋อโอเค
ไม่ ไม่ฝั่งนึง
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ไป
ฝั่งนี้เหรอ
เออโดน
กูรอดแล้วเว้ยกูกลับมาแล้วเว้ย
โดน หนึ่งสองสาม เออโดนโดน เป็น
เฮ้ยกูจะเป็นใคร
เอา นี่อ่ะมึงโลกดิ
เอ้า ผมผิดอะไรอ่ะ
นี่เขาเล่นกันอย่างนี้เว้ย ไม่เป็นไงเขาเรียกว่า อย่าเพิ่ง มาอยู่นิ่งๆก็ดีอยู่แล้ว อย่าพาโค้ มา ไปดิ เออ นั่นแน่เอาเก็บถาดไม่ได้อีก มา
เย็ดตึงว่ะตึงเย็ด
ไปไหนอ่ะ
ขึ้นวน ขึ้น
คนเยอะ ผมตัวกำลังใจดี
ดีดี เดี๋ยวเสียงหมูกูออก ดีดี แล้วดี
จะไม่ขับแล้ว
ดี ดี
เอ้า
เดินไปดีดี ดี ดี โดน โดน
อุ้ย
กูว่าจะไม่ร้อง โอ๊ย
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวนะกูไม่ได้ทำนะ ไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำนะ
เขาขึ้นห้อง